สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่าน ในการทำนายดวงชะตานะคะ ส้มทำนายด้วยการที่ใช้หลักแนวโน้มที่อาจจะเกิดขึ้น ในการดูในเรื่องของดวงดาวและไพ่ยิปซีนะคะ ในส่วนของเรื่องที่ดีให้รับไปนะคะ ในส่วนของเรื่องที่รู้สึกว่าไม่ดีนั้น ให้เลี่ยงที่จะกระทำหรือไปป้องกันนะคะ ด้วยความไม่ประมาทก็จะเกิดสิ่งที่ดีขึ้นกับคุณ เหนือสิ่งอื่นใดเหนือดวงชะตานะคะ คือการเลือกที่จะกระทำของตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับคุณเป็นคนเลือกที่จะกระทำเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการทำนายคลิปพิเศษค่ะ เป็นการทำนายดวงรายปีของปี 2568 ทั้งปีนะคะ แล้วก็จัดเต็มทำนายในทุกๆเรื่องนะคะ ด้วยไพ่ยิปซีทั้งหมด 10 ใบเลยนะคะ เป็นการทำนายทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน สุขภาพ โชคลาภ เลขนำโชค แล้วก็เรื่องความรักด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้จัดเต็ม รับพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจปรึกษาในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ ในเรื่องดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนนะคะ ในช่วงปี 2568 ทั้งปี จะเป็นช่วงที่สำหรับชาวมิถุนแล้วนะคะ ส้มมองว่าจะมีดาวใหญ่ดาวดีมาอยู่ในเรือนชะตาคุณนะคะ ซึ่งนั่นก็คือดาวพฤหัสบดีนั่นเอง นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ ดาวพฤหัสบดียังอยู่ในเรือนวินาศของคุณอยู่ นะคะ แต่เดี๋ยวครึ่งปีหลังนะคะ ดาวพฤหัสบดีจะมาอยู่ในเรือนชะตาคุณนะคะ ซึ่งส้มถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวดีดาวใหญ่ นะคะ มาอยู่ในเรือนชะตาคุณเลย และคราวนี้นะคะ ก็จะดียาวๆเพราะว่าเขาจะอยู่ในเรือนชะตาคุณ แล้วก็ไหลไปตาม เรือนการเงินนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะ จะดีในเรื่องของการงานที่มีความรุ่งโรจน์นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ชัดอีกทีเนี่ย ก็ในปี 69 นะคะ แต่ในช่วงครึ่งหลังของปี 68 จะเริ่มเห็นละ คือคุณจะเริ่มเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ว่าเฮ้ย มันเริ่มมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงแล้วไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของงาน ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ นะคะ ในส่วนของดาวพฤหัสบดีนั้นนะคะ ต้องบอกว่ามาจากเรือนปัตตนิของคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นส้มมองว่าในเรื่องของความรัก จากที่มันอาจจะเคยมีปัญหา ในช่วงปลายปี 67 ถึงกลางปี 68 ยังต้องระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์นะคะ พูดง่ายๆ ถ้าใครศีลไม่เสมอกับคุณโดนคุณเทแน่นอน ใครที่สามารถนะคะ รักษาความสัมพันธ์กับคุณมาได้ นะคะจนถึงครึ่งปีหลังของปี 68 ถือว่าศีลเสมอกันนะคะ นะเพราะว่าคนที่จะอยู่กับคุณได้ในช่วงปีที่คุณรุ่งโรจน์ในช่วงปีที่ชีวิตคุณอะ รุ่งเรืองรุ่งโรจน์เนี่ยจะต้องเป็นคนที่ศีลเสมอกับคุณจริงไหม นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ดีคุณรักษาไว้นะ คะใครที่ไม่โอเคก็จะโดนคุณเทเอง หรือตัวเขาก็จะโดน <laughs> ก็จะต้องออกไปจากชีวิตคุณทางใดทางหนึ่งก็ต้องบอกแบบเนี้ย นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นคนเดิมคนรักก็จะดีขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ที่สำหรับคนโสดเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังอาจจะเจอเนื้อคู่นะคะเจอคนที่เข้ามาที่ถูกใจประมาณนี้เลยนะคะมาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างส้มเปิดไพ่เต็มเซต10ใบ นะคะ แล้วก็เริ่มกันในเรื่องของการงานการเงินก่อนเลยก็แล้วกันนะคะดูให้ทุกเรื่องนะคะเริ่มจากงานเงินก่อน ในช่วงปี 67 ที่ผ่านมาขึ้น The Empress หัวกลับมีบางเรื่องที่คุณรู้สึกว่า มันยังไม่เท่ากับที่ใจต้องการ อาจจะใช้เงินซื้อของที่มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง นะคะคือเขามีอ่ะเราก็อยากซื้ออยากมีบ้างถ้าคุณมีเงินเหลือๆไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณไม่ได้มีเงินเหลือๆคุณจะกลับมาเสียดายเงินที่คุณเสียไปกับของที่แบบเราซื้อเพื่ออยากให้คนอื่นเห็นว่าเรามีแต่เราไม่ได้ใช้ คุณจะเสียดายนะคะ ในเรื่องของงานเนี่ย อาจจะมีหัวหน้าคนในระดับหัวหน้านะคะ หรือคนในครอบครัวที่เป็นเพศหญิงที่กดดันคุณหรือไม่ค่อยให้กำลังใจคุณในเรื่องงานนะคะซึ่งส้มมองว่ามันก็ทำให้ใจคุณอะ รู้สึกว่าแบบ มันเหมือนมีการโทษตัวเองหรือมีการทำอะไรผิดพลาดได้มันมีความรู้สึกโทษตัวเองซึ่งคุณส้มมองว่าคุณจะปิดจบความรู้สึกเหล่านั้นนะคะ ส้มมองว่าคุณมี energy ดีเป็นคนที่เวลาเจออุปสรรคปัญหาอะไรอะสามารถเปลี่ยนพลังงานนะคะ พลังงาน toxic เนี่ยให้เป็นพลังงานที่ดีกับตัวเองไวมากสิ่งนี้คือเป็นความสามารถของชาวมิถุนเลยนะคะ ส้มมองว่าคุณมี energy ที่มันสดใสได้ไวนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงปีใหม่มกราจนถึงเมษานะคะขึ้นไพ่9เหรียญดีมากๆไพ่ใบนี้นะคะคือไพ่เสน่ห์ดึงดูดผู้อุปถัมภ์เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่ เรียกได้ง่ายๆว่าเสน่ห์เรียกทรัพย์ นะคะในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคารนะคะในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์การเกษตรต่างๆหรือปศุสัตว์นะคะเสื้อผ้าก็ได้ นะคะดีมากๆร้านขายยาอะไรประมาณนี้นะคะดีเช่นเดียวกัน นะคะส้มมองว่าหลายธุรกิจจะได้มีการดีลมีดีลใหญ่มีโอกาสงานใหญ่มีเงินก้อนใหญ่กว่าเดิมเข้ามาด้วย นะคะสมกับที่คุณปรารถนาเอาไว้เลยถ้าคุณปรารถนามันจะได้แบบนั้นน่ะ นะคะ ส้มมองแบบนี้นะคะว่าในเรื่องของการดีลต่างๆนะคุณต้องดูให้ดีนะคะว่าโดยเฉพาะในเรื่องของการจ้างงานอะไรต่างๆต้องดูด้วยว่าเราไม่เสียเปรียบและมันเป็นอะไรที่มันเชื่อถือได้นะเพราะ มันก็อาจจะมีดีลหลอกเข้ามาด้วยนะคะในปี68สำหรับคุณ นะคะเพราะว่าดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนชะตาคุณเองเนี่ยดาวพุธเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินหน้าถอยหลังเนี่ยค่อนข้างไว บางทีไม่ถึงเดือนเขาก็เปลี่ยนละนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังตลอดทั้งปีคือเรื่องของการสื่อสารเอกสารสัญญาในเรื่องเงินเงินทองทอง นะคะอันนี้ต้องดูให้ดีต้องดูให้ชัด เนาะนะคะใช้เหตุผลเยอะๆในการดูนะคะว่าเชื่อถือได้หรือเปล่านะคะถ้าดีลกับคนที่แบบซื่อสัตย์นะบอกเลยว่าเงินเข้าเต็มกระเป๋าแน่นอนนะคะในเรื่องเงินก็คล่องตัวดีมากๆเลยนะคะมีเงินก้อนเงินเก็บต้องบอกว่า พื้นดวงดีๆมีเป็นแสนเป็นล้านพื้นดวงปานกลางมีเป็นพันเป็นหมื่นนะคะ ในช่วง พฤษภาไปจนถึงสิงหานะคะคุณอาจจะไม่ได้วางแผนในเรื่องการทำงานนะคะแต่ส้มมองแบบนี้ว่าคุณน่ะอาจจะไม่คิดที่จะเปลี่ยนงานแม้ว่าจะอยากเปลี่ยน นะคะอยากเปลี่ยนธุรกิจ แต่แค่คิดแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนจริงๆอาจจะคิดที่จะเปลี่ยนจริงๆในปลายปี68แต่ในช่วงกลางปีคิดแล้วล่ะ ว่าเราจะออกจากจุดนี้จุดที่ ถ้าไม่มีคนให้คุณค่าเราเราทำดีแล้วแล้วเรารู้สึกว่าการตอบแทนในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานมันไม่ดีเราจะรู้สึกว่า เราจะจบกับธุรกิจนี้เราจะจบกับงานนี้แต่ยังไม่รีบร้อนทำแค่คิดไว้ก่อน ปัญหาในการทำงานเนี่ยในช่วงพฤษภาถึงสิงหามันคือ บางทีเราไม่ได้วางแผนเรื่องเงินหรือเรื่องงาน และไม่ได้วางแผนการดูคนทำให้อาจจะโดนถูกหลอกถูกโกงในเรื่องเงินนะมันขึ้นชัด นะคะเพราะฉะนั้นระวังชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเหมือนกันนะที่จะ สร้างปัญหาในเรื่องการเงินให้กับคุณโกงเงินคุณได้นะคะ ในช่วง กันยาถึงธันวาขึ้นไพ่ Wheel of Fortune หัวกลับก็จริงแต่ ส้มมองว่าคุณจะมีเงินเข้าเพราะปลายปีน่าจะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่อาทิตย์เนี่ย มีการเล็งในเรือนชะตาคุณส้มมองว่าก็น่าจะมีในเรื่องของการที่คุณจะเสียเงินแล้วได้อะไรมาหมายถึงว่าเป็นสิ่งของ นะคะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ซื้อรถซื้อบ้านซื้อของมีมูลค่าราคาแพงที่อยากได้มานาน นะคะแต่บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องการลงทุนถ้าเป็นในเรื่องการลงทุนเป็นเงินจำนวนมากส้มแนะนำว่าชะลอไว้ดีกว่าอันนี้แนะนำเลยนะ คุณอย่าไปซื้อของอะไรให้ใครหรือให้ใครยืมเงินก้อนนะมันจะไม่ได้กลับมานะคะถ้าเป็นแบบนั้น การดีลธุรกิจกับคนที่ไม่น่าเชื่อถือดีแต่ปากก็ให้ระวัง มีเกณฑ์โดนหลอกโดนโกงอีกครั้งนะคะ เอาจริงๆยาวๆเลย นะคะ ตั้งแต่ พฤษภาไปจนถึงปลายปีนะคะ เนี่ยจัดเมนหัวกลับ บางทีเราเชื่อถือคนปากหวาน เพราะฉะนั้นเราต้องดูด้วยเอกสารสัญญามีไหมโน่นนั่นนี่ น่าเชื่อถือแค่ไหนเขาเคยทำธุรกรรมกับใครมาแล้วบ้าง ต้องสืบเสาะหาข้อมูลให้ดี ก่อนจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรร่วมกัน นะคะ กับคนที่เข้ามานะ นะคะ ถ้าป้องกันตรงนี้ได้นะ เงินไม่หายไปไหนค่ะ เงินมันก็วนเวียนอยู่กับคุณ คุณซื้อรถซื้อบ้านอะไรมันก็วนเวียนอยู่กับคุณน่ะ นะคะ เพียงแต่แปลสภาพเป็นอีกแบบหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ คนใกล้ชิดคุณนะ ส้มมองว่าที่คุณจะต้องระมัดระวังนอกจากชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลก็คือชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ มีความโลภอยู่นะ เอาเปรียบคุณได้นะ นะคะ เตือนไว้เลย นะคะ แล้วก็ เนี่ยชาวธาตุน้ำบางทีเขาทำตัวน่าสงสารนะคุณ เขาทำตัวน่าสงสารเหมือนชีวิตเขาน่าสงสาร แต่เขาพูดไม่จริงบอกเลย เขาอาจจะน่าสงสารจริง แต่ชีวิตเขาที่น่าสงสารเกิดจากการกระทำของเขาที่ไปเอาเปรียบคนอื่น และชีวิตเขาไม่เจริญ ดูให้ดีนะว่าเขาน่าสงสารมาเพราะอะไร นะคะ สามเหรียญชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันคนนี้จะมีการมาดิวธุรกิจกับคุณนะคะ บางคน จริงใจให้เงินให้โอกาส แต่บางคนก็เป็นดิวหลอกนะคะ เพราะฉะนั้นยังต้องดูอย่างถี่ถ้วน ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำนะ อย่างที่ส้มบอกไว้ในต้นคลิปเลย นะคะว่า ถ้าคุณป้องกันไม่ประมาท เรื่องแบบเนี้ยมันก็ไม่เกิดขึ้นกับคุณนะ นะคะ พิจารณาดูให้ดีนะคะ แม้ว่างานหนักแค่ไหน อันนี้คือปัญหามันคือการที่บางทีอ่ะ คุณ ไม่ได้เปิดตามองดูกว้างๆอ่ะสำหรับคนที่เข้ามา เพราะฉะนั้น แม้ว่างานหนักแค่ไหนขอให้คุณมีวิสัยทัศน์ที่ดี เปิดตามองคนกว้างๆ จะทำอะไรกับใคร แม้กระทั่งว่าเป็นเรื่องของการทำงาน บางคนอาจจะไม่ได้โดนหลอกโดนโกงเรื่องเงิน แต่เป็นการโดนหักหลังในเรื่องของงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะพูดจะอะไรกับใครในที่ทำงานเนี่ย เอาพอประมาณผิวเผินนะ อย่าไปเล่าเรื่องลึกๆให้ใครฟัง มีคนรอเอาเรื่องลึกๆของคุณน่ะ ไปเผยแพร่ หรือไปเป็นจุดอ่อน อันนี้เพราะฉะนั้นการดูคนการดูอะไรเนี่ย เน้นทำงานอย่างเดียวไม่ได้นะ นะคะ มันต้องเป็นการใช้ EQ ในการดูคนไปด้วยอะ มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะ นะแต่ส้มมองว่าคุณไหวนะ ในช่วงประมาณปลายปี ถ้าอยู่จุดไหนแล้วไม่โอเค จะมีเกณฑ์ที่คุณจะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่มันดีขึ้น ต้องบอกแบบนี้ว่า ส้มก็มีความมั่นใจว่าดีขึ้นนะคะ นอกจากคนที่มีพื้นดวงแบบมีดาวที่ไม่ถูกกับดาวพฤหัสบดีอยู่ตรงนั้นจริงๆอะนะคะ ซึ่งก็ต้องตรวจดวงส่วนตัวถึงจะทราบนะ ในส่วนของ สุขภาพนะคะ มีอัลไซเมอร์ขี้หลงขี้ลืมบ้างนะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องดูแล นะคะ ในเรื่องของการทานอาหารการพักผ่อนให้ดีนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของ สุขภาพไขมัน ใครตั้งครรภ์ก็ดูแลครรภ์ให้ดีในช่วงต้นปีนะ แล้วก็ทานน้ำน้อยท้องผูกนะคะ ครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะมีของมีคมบ้าง แล้วก็ ช่วงปลายปีนะคะ อากาศเปลี่ยนนะคะ ก็จะมีในเรื่องของ หอบหืดไซนัส หูตาคอจมูกทำฟันประมาณนี้นะคะ มีโรคระบาดได้ปลายปีนะคะ นะ มีกรดไหลย้อน อาหารเป็นพิษอย่างเงี้ย มีได้นะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ มาจาก ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นผู้หญิง นะคะ ที่ไม่ค่อยถูกกับคุณนะ แต่ว่าเลขที่เกี่ยวกับเขาจะให้โชคคุณ มาจากชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ผู้ชายนะคะ ผิวสองสีถึงคล้ำนะคะ เป็นไพ่แบบโชคลาภนะ เป็นไพ่เงินนะคะ รับพลังงานดีๆไปได้เลยนะคะ ในช่วงต้นปีนี้อาจจะมีโชคนะ เลขนำโชคได้ 118 นะคะ 118 นะคะ ในเรื่องความรักกันบ้างนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่กันก่อน คนมีคู่เนี่ยนะคะ ให้ระวังความ เขาเรียกว่าการที่มีคนเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ แล้วทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ เขาดีกว่าคนที่เรามีหรือเปล่า ทั้งที่เราอาจจะมองคนที่เข้ามาแค่ส่วนเดียว แล้วไปเหมาว่าเขาดีแล้ว เพราะฉะนั้น ไม่อยากให้รับใครเข้ามาที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นะ ถ้า จะไปมีใหม่มันต้องคลีนคนเก่าก่อนเนอะแต่ถ้าคนเก่าก็ไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ คนเก่าไม่ได้ทำอะไรผิดระวังหนีเสือป่าจระเข้ นะคะ เนาะ เพราะหลายคนนะคะ มีคนรักคู่ครองที่ค่อนข้างดีอยู่แล้ว ต้องบอกแบบนี้เลย นะคะ มีคนรักคู่ครองที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็ส้มก็มองนะคะว่า คุณอาจจะยังไม่ได้มีปัญหากันมากนัก ตั้งแต่ช่วงต้นปีไปจนถึงกันยา แต่ช่วงกันยาจนถึง ธันวาเนี่ย กันยาถึงธันวาเนี่ยนะคะ มันอาจจะมีเรื่องของเงินเงินทองทอง ความสัมพันธ์ที่แทรกเข้ามานะคะ ที่ทำให้สภาวะทางการเงินมันหดหาย มีเรื่องของการหลอกลวงปิดบังในบางคู่ แล้วอาจจะมีการไม่ไปต่อกันในบางคู่ด้วยก็ได้นะคะ ในบางคู่นะ ในบางคู่อาจจะไปต่อ แต่ปัญหามันคือเรื่องคนรอบตัวก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังในช่วงกันยาถึงธันวานะคะ สำหรับคนมีคู่ สำหรับความรู้สึกนึกคิดของชาวมิถุนเนี่ย คุณรู้สึกว่าถ้าเกิดว่า ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือมีคู่นะ ถ้าทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจมากเกินไป คุณจบแน่ ใครก็ตามที่ไม่เห็นคุณค่าคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานอยู่จุดไหนแล้วไม่ให้คุณค่า เรื่องความรักอยู่จุดไหนแล้วไม่ให้คุณค่า รู้สึกว่าคุณโดนลดทอนคุณค่า ถูกโกหก ถูกปิดบัง ไม่อยู่ต่อละค่ะ โบกมือลาละ ไม่อยู่เทแน่นอน บอกเลย รู้เมื่อไหร่เทเมื่อนั้น ไว ไวสุด บอกเลยนะคะ ชาวมิถุนคือส้มมองว่าคุณเนี่ย ค่อนข้างรักตัวเองดีอะ ค่อนข้างดีมากๆเลยเรื่องนี้มันไวมากเลย คุณไม่ยอมเสียเวลากับเรื่องการไม่รักตัวเองเนี่ย แต่ก็ต้องระวังที่ ถ้าเกิดเราได้คนดีแล้วระวังที่เราจะเห็นแก่ตัว <laughs> อย่าไปข้ามเส้นตรงนั้นเนาะ มีคนดีแล้วก็รักษาไว้ นะคะ คนที่คุณควรให้กำลังใจคือชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แต่ถ้าเกิด คือต้องเอาพอประมาณ บางทีเขาก็ไปทำอะไรผิดมา ถ้าเรายังอยากอยู่กับเขาต่อก็อย่าให้เขาเครียดมาก ก็สอนให้เขาปรับปรุงตัว อย่าไปซ้ำเติมมาก ถ้าเราจะไปต่อนะคะ ประมาณนี้ กับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันก็อยู่ด้วยกันค่อนข้างดีนะคะ ค่อนข้างเข้าอกเข้าใจ นะคะ มันเหมือนไม่ผูกมัดกันเท่าไหร่ แต่ว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่ผูกมัดแล้วไม่ชัดเจนด้วยบางทีก็เหมือนมีสเปซแล้วทำให้แบบเหมือนชี้โพงให้กระรอกทะเลถลายได้ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูบ้างเป็นครั้งคราวนะคะ ในส่วนของ คนโสด คนโสดมีคนมาชอบเยอะในช่วง ต้นปีเลย ช่วงมกราไปจนถึงเมษา ซึ่งคนที่มาชอบคุณนะ จะเป็นคนที่อายุต่างกับคุณนะ เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมากๆ หรือเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณมากๆอะค่ะ มาชอบคุณ ประมาณนี้ หรือตัวคุณเองก็ได้นะที่ถูกใจคนประมาณนี้ แต่จริงๆคนโสดอะคุณรู้สึกว่า ถ้ามีแฟนอะ เรารู้สึกว่า เอ้ย เราอยู่ด้วยตัวเองได้ ถ้ามาแล้วไม่ถูกใจเราจริงๆอะ เราไม่ไปต่อ เราไม่เสี่ยงที่จะไปต่อ หลายคนในปี68นะคะ ที่ ชาวมิถุนจะคุยกับคนที่เข้ามาแต่ไม่คบ คุยแล้วรู้สึกไม่ถูกใจ เท พอเข้ามาเนี่ยมีคนเข้ามาแล้วงานเยอะในช่วงนี้เทเลยก็มีนะ แค่งานเยอะ รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเข้ามาไม่ถูกจังหวะ ไม่ใช่ละ เข้ามาในช่วงที่เรางานเยอะเองนี่ เทเลยก็มี บางคนนะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หรือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน รวมถึงชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลด้วยกัน เข้ามาแล้วหลอกลวงเราแล้วเราจับได้ เรารู้สึกเอ๊ะเราก็ชะลอ ถ้าเราจับได้เราเทเลย ส่วนใหญ่จะมีการเทอะชัดมากๆก็คือช่วง ธันวา กันยาถึงธันวา นะคะ จะเทเยอะหน่อยจะไม่เอาอะไร รู้สึกว่าเราก็เอางานเงินเป็นหลัก คนโสดจะเป็นแบบนั้นเลย แข็งแกร่งมากนะคะ มาดูในเรื่องของ ไพ่ออราเคิลนางฟ้านะ แนะนำอะไรกับชาวมิถุนบ้างนะคะ ส้มมองว่าชาวมิถุนในเรื่องความรักมีสายเปย์เข้ามานะ แต่ถ้าเกิดว่าเปย์แล้วแบบ มันไม่ถูกใจเราอ่ะ มันมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าไม่ถูกใจเข้ากันไม่ได้ หรือโกหกหลอกลวงอะไรบางอย่างเราตัดได้เลยนะคะ Beautiful Souls นะคะ นางฟ้าบอกว่าให้มีจิตวิญญาณที่สวยงาม มอบให้กับตัวเองก่อนดีแล้วนะคะสำคัญก็คือ ในเรื่องของความอยากในเรื่องของสิ่งของที่ทำให้เราเสียเงินเยอะ อันนั้นเพลาๆ ให้ เลือกซื้อเลือกทำในสิ่งที่เรารู้สึกมีความสุขจริงๆนะคะ การเปย์คนอื่น การให้คนอื่น เอาตัวเองให้เต็มก่อน ถ้าตัวเองเต็มแล้วค่อยให้ ถ้าตัวเองไม่เดือดร้อนค่อยให้ ถ้าตัวเองยังเดือดร้อน อย่าเพิ่งไปเปย์ใคร เพราะคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นสายเปย์ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่ คุณรู้สึกว่ายังไม่เต็มอิ่ม อย่าเพิ่งไปเปย์ใคร มันจะทำให้คุณรู้สึกว้าแหว่งนะคะ Miracle Sound of Mistake อาจจะมีเรื่องที่คุณทำผิดพลาดมานะคะมีเรื่องที่คุณทำพลาดมาในช่วงปลายปี 67 ไปจนถึงต้นปี 68 ไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีใครที่ทำแล้วไม่เคยพลาด คนที่ไม่พลาดก็คือคนไม่ทำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพลาดมาแล้วก็ปรับปรุง จากการที่คุณรู้จักการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองจะทำให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์ เกิดความสำเร็จขึ้น นะคะ หลังจากความผิดพลาดนะคะ ล้มแล้วลุกค่ะ นะคะ แล้วก็ปรับปรุงนะคะ สิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอน Power of Angels นะคะ อันนี้คือไพ่ของพลังงานนางฟ้านะ เป็นลูกรักนางฟ้านะคะ อันนี้นะ เพราะฉะนั้นส้มมองว่า ในเรื่องของพลังงานของคนที่รักคุณน่ะ ไม่ใช่แค่เทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นคนที่มีชีวิตอยู่จริงๆในชีวิตคุณ ส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง อาจจะเป็นเพื่อน เป็นคุณแม่ เป็นญาติพี่น้องอะไรอย่างนี้นะคะ นะ ซึ่งเขาอะ อยากจะส่งเสริมคุณให้คุณไปอยู่ในจุดที่คุณแบบมีความสุข บางทีคำพูดของเขามันอาจจะไม่ค่อยถูกหูคุณสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าส้มมองว่า สิ่งที่เขาพูดถ้ามันเคยเกิดขึ้นจริงๆ มันเป็นความจริงในสิ่งที่เขาเตือนน่ะ ขอให้รับฟัง มีอะไรปรึกษาพวกเขาได้นะคะ โดยเฉพาะบุคคลเพศหญิงนะ เขาจะส่งเสริมคุณไปสู่ทิศทางที่ดี นะคะ ขอบคุณชาวมิถุนนะคะ ขอให้ชาวมิถุนมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ